นี่กเกี่ยวจะค้นวันนี่ือวานนี่ก็บสามคนเงาอยู่บ่าถามมีลีฮะเงาอยู่บ่กาเ <laughs> งาอยู่ <laughs> บุมีหูมาสวยกางวงหนังง่วงลังสบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อผมอแม่พี่น้องเอฟซีวันนี้กันยินดีตอนรับเข้าสูซองซาวลำพรเดอ้อผมอแม่พี่น้องเอ,อ้ย โดยเนองมาพบมาพอมันนี้กะยูทีทงไ้ทงหน้าพี่น้องมันนี้กะมาเปิดคลิปยูทีอ่าทงหน้าเนาะโดยหากะกินเขากินน้ำแล้วพี่น้องเ้ยพักกินเขาเทียงมันนี้กะดีใจพี่น้องมีคนมาสวยงานมันนี้กะมีทางอ่าน้องพามีเพิ่นมาส่วยเกี่ยวเขาพี่น้องเ้ยโดยเนาะเพิ่นกะอาสิเกี่ยวเขาอยู่พ่ดแหละพี่น้องเ้ยกะสิยญางเขาไปหาเพิ่นก่อนเข่าไปถักทายเพื่อนก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปถามเพื่อนก่อนเนาะวะ่าเป็นแนวใดเกี่ยวเขาเมอยอโบมาแหละก็กินขขาวกินน้ำเพิ่นกะล,ล่งเราได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นกะเฝ้าอยากให้แล้วเพิ่นกะตั้งใจมาซวยเนะาะเมื่อเช้านี่กะไปหาน้องแดงมาเพิ่นวะเพิ่นกะเฝ้าอ่าเร่งสุดขีดเลยเพิ่นวะโดยสบายดีเอ๋อถ่ายคลิปบอกเมนถ่ายคลิปมาสบายดียพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพร้ากับบ่าวพามีเดี๋วก็สาวลำพน ดบรรยากาศดีพี่น้องมาอาบแดดน้ำกันเดอ้อเป็นอะไรเกี่ยวเขาหยงเขาเขาลมพี่น้องเกี่ยวเขาลมสูสูยังไวยังไวอยู่เนาะสัมปูสศาสพี่น้องเไวเสมอเพื่อน่าพี่น้องเลยไว,ไวปพี่น้องเลยมาเกี่ยวเขาลมน้ำกันหว <c oughs> างวงกันมาสวยกันเ,นเดอ้อพี่น้องวันนี้ก็มาเกี่ยวซอยสารลำพรเดอ้อพี่น้องเมื่อวานนี้คายเห็ดเจยวบองพี่น้องเลยเร็มา ครับคือว่าแล้เฮาก็ยากเวียกยังงานแน่พี่น้องเลยก็ญาติไปญาติมาอยากมาซอยเอื้อยเพิ่นแน่พี่น้องแล้วก็เมื่อเฮ็ดเวียกเฮานําเเนาะแม่นๆยังบ่ได้ไปใส่กมาอันนํากันพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ฝากเป็นกําลังใจใหุ้มเฮานี่เด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องก็บ่ข้ามโฆษณาเกี่ยวได้อยู่บ่ได้อยู่แต่ก็บ่ปานใดโดย เพราะว่ามันล่มไปแบบคนละทางกันเลยแมนเด็กกันยังไวอยู่พี่น้องสลัมพรผพกันยังไวเนาะว่านนี่กับเกี่ยวนี่บอกแมนว่านนี่กับเกี้ยวอยู่นี่แหละต้องคอยก็เอาเจอละต้นสองต้นนะนะขนเขาว,ว่านบดนี่นะ เมนเป็นข่าววันใส่เวลาโดนเฮงใครว่างกะมัเกี่ยวซอยซุมเข้านี่เด้อพี่น้องปกติสามมือหาเมนแล้วแล้วเลยกูได้ว่างกะขามักเกี่ยวซอยนี่เด้อขามตอนนี้น่ะกูซื้อไว้จะกินแบบน้ำเย็นๆนะพี่น้องเป็นกาแฟนะกาแฟเย็นก็สิมีหฮง ด้นแล้วพี่น้องบริขามไปมุกดาหารเนาะแมนขามไปกินกาแฟแซ่บเมนเอาไว้อันใหญ่เป็นเกี่ยวข้าวแล้วบนสิพาไปลินพี่น้องจางไดก็เป็นกำลังใจหุ้่เท้าในเด้อเนาะโดยขอกำลังใจในเดิมม้วนนี่เกี่ยวจะค้นวันนี้มื่อวานนี่ก็บสามคนเงาอยู่บ่ถามิลีฮะเงาอยู่บ่ กาเงาอยู่บุมีิ๊มหุมาซอยกางวกหนังวงวกลังเอ้าว่าเบิ่งคลิป,ปสารพอนเอฟซีกับ่ารพามีก็คือบุมาิ๊อยสารพอนเนาะว่ะบารพามีกำลังเห็ดเจียวบองพี่น้องเอ้ยเมื่อกับบด,ด้ผ<อ>ักได้กินละเด้อเจียวบองแซ่บไหมบอแบหนแซ<ส>่บแงบ่กินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวห่อนเนาะแน่นข้าวเหนียวห่อนแซ่บแห้ง เป็นคนที่ว่าหมักเกี่ยวบ้องอยู่แล้ว่ะนะเมื่อก็ผักหน่อยเดียวนึง่ำคือเมื่อก็ได้ผักหน่อยเดียวนึงว่ะเลยต้องเมื่อกต้องเห็ดูุนนี่เลยพี่น้องเลยคือว่าอะไเนาะ่างคนกับ่างมีเวียกะนะแมนเลยเพื่อจะได้มาหาการสิแหละพี่น้องยซี่นกาคอมเมนต์นะผมไปหาสลรมพอนบอกมีอยู่น่เพิ่นก็มาสวยเวียกสวยงานแต่กาถึงสิบริมากระทร้หาเลยเพิ่นยูพี่น้องเยเลย นี่ิดโทเนาะส่วนไลายกะเมื่อเห็ดทานคือเก้าห้อนซ้ำพี่น้องเลยหน้าแหมแก้มใหม่เปไรบบเห็ดกับโบได้เต้าที่ว่าตอนนั้นบบได้ใหม่ดิค่ะอ้บใหม่แมนบบใหม่แล้วบะน,นี้เขาต้องเห็ดเน่าไดบะน,นี้นตรงเห็ดคืนอีกบอกต้องเอาลงเต้าคืนอีกบอแมนไม่เถาเพิ่น ลงพื้นไปตั้งแปดร้อยกูกลัวโบดได้พี่น้องเลยบุเห็ดกับโบดได้เนาะตืมกันเมนเมนหาหลายอย่างตืมกันคือผู้ใหญ่เพิ่นกับซอยเข้ามาเมนบอกสารพอนโดยเพิ่นต่อยอดในเฮ้าเมนเมนว่าประมาณว่าต่อตีนต่อมือว่าสิซะเนาะต่อแข่งต่อคลายเฮ้าสิซะคือเฮือนชันกับเพิ่นเห็ดในเฮ้าแล้วเข้ากับ จึงไฮใหญ่่กเกากับต่อเติมออกประมาณนี้เห็นนะแน่นคือครับแล้วเหาก็ต้องหาเติมน้แว่าเฮามีเฮือนเราพี่น้องคือเพื่อนว่าะไรได้เฮือนใหญ่เฮือนงามแต่ว่บโบเห็ดโบหากับโบได้แน่นบอกแม่นแม่นต้องดินล้นหายจังมือมันกระเบิดหั่นะแต่ว่าเฮาโบโซกโบหาสต่บาทีเฮายังมีชีวิตรสีสาพี่น้องก็ต้องดินล้นเนาะเพื่อปากเพื่อท้องแล้วก็เพื่อครอบครัวเฮาแม่น แต่ก็เพื่อกน้ที่เขาหักประสีซะเราต้องดินล้นพี่น้องเลยถ้าโเห็ดกาสิเปทะแต่เพื่นมาชอยกับโบได้เด้เนาะสอนเพื่อนสารลำพอนพี่น้องเลยเพื่นมีน้ำแบบน้ำป้าๆบ่อเอ๋ยหรือว่าจยงไดอ๋อไม่ถึงน้ำไส้นะบอกเป็นนำได้นี่แหละโดยน้ำปมเอาโดยโดยเพื่อนเท่าน่ะบุมีน้ำสารลำพอนเลยต้องได้อันซื่อบอก แม่ต้องได้ซื้อพี่พน้องถ้าว่ายู่ใกล้หน่นจะใช้ให้พี่บ่อ,อนํำนะโอ้ใให้ใช้พีเลย <c oughs> มาคอน้ำเผิ่ไในพี่น้องถ้าอยู่ใกล้เนาะคันอยู่ใกล้กะอยู่พี่มันบวคอยอึดน้ำบันไดนะโดยแต่ว่ายู่เพื่อนเท่ามันเจาะน้ำบ่ได้ก็เลยว่าบูบีน้ำพี่น้องเลยโอย้จะลำบากเลยน้องคันวานนนี้นะนได้ซื้อตลอดแรงตลอดฝนโดย ที่น้ำท่านว่าเฮาอันอ่า,แบบาแบบทางแบบทางแบบเลึกๆนี่กับโบได้บ่โบมีขนาดพป่นเอารลดจก,ดจกมาจกกเราไม่โคโก,กันยังโบได้พี่น้องเลยออืยิดน้ำแต่ว่าบนอนคงเขตใกล้ๆหันนี่น้ำใออสอยู่บ่เฉพาะแถวเฮาอยู่จะโบมีน้ำมันนะาว่ายับลงมาที่วัดเต้าท่านนะนะอาจจะมีอยู่ ยากและน่องนำนี่สำคัญนะี้พี่น้องเลยแมนแต่ว่าเฮาอันอดข่าในมือหนึ่งเฮายังอดได้เมนบอกเบิดมือนะแต่ว่าอันนี้ทั้งนำกินนำใส่ต้องได้เมยต้องได้ซื้อพี่น้องโดยขันซันกะสีะ่เดือนหนึ่งกะสิมีข้าวใส่ใจลายอยู่ด้วยลายเนาะข้าวใส่ใจนี่าานลายพี่น้องแต่และเดือนมาข้านำข้าวไฟข้าวไฟกะโบพงดอกเคลอดดอกพอมีน่ะเพราะว่าโทรทัศน์กับโบมี นี่แต่ตู้เย็นพัดลมกขบไม่ได้ค่อยเปิดพันในแต่ว่าเปิดนาวแล้วกะปิดพี่น้องเลยเดือนละสี่เดือนละสี่สิบพันกีบโบแพงโอ้แม่นบอกแต่ว่ามาเปลืองมาเปลืองน้ำน้ำคันเป็นคันประหยัดยังไงเนาะยามนี่สิบบาทเนาะยามอ่ายามห่อนซ้ำแม่นบอกดยคันจะอาบน้ำก็ต้องประหยัดป้ะอาบมื่อะเที่เราบอกรว่ยยังไงกะ ตน้นเศร้าอลไรกะต้นแรงต้นเศร้าต้นแรงมือสองคืออะไรันต้นเที่ยงอ่ำ <c oughs> ต้นเที่ยงนี่ถ้าว่าเผาทานนี่ห้อนเอลีก็ได้ได้อ้บนะนะอืมเลย <c oughs> ส่วนมากก็คือเฮามาแบบซี่กะมีแต่ม็มแถวเพิ่งใสก่กบน้องนะถ้าว่าอยูเดือหนห่เดือนหนึ่งเฮาซื้อน้ำใส่น้ำกินนี่เมื่ดลายบ่กลายอยู่ด้ยกับบริสั่งแบบสีสังเพิ่งผเอามาส่งให้เป็นกระถังบ่หรวนอย่างไรอ่าเพิ่นเป็นแท่งแท่งพันลิตร แพงละพันลิตรโดยบันนี้เป็นเงินเท่าไรวันนี้พันลิตรกะตอนนี้เนาะกับเจ็ดสิบเจ็ดสิบพันเหรมโอ้ร้อยกว่าบาทเนาะแสนกว่าสั่งแต่ละเถื่อกะแสนกว่ากี่แต่ที่ว่ากไล่อยู่ได้เลยแมนแพงเหมือนกะแพงอยู่โดยคนว่าโบประหยัดไส้นี่กะพันลิตรไส้สองมือสามมือกะอยากเบิดแล้วเนาะ แม่มันมีต่หาหาองหาพุยหยึ่งหะโดยที่สิ่งใดเนาะบ่มีน้ำพี่น้องอก็ใส่ประหยัดเอาโดยนี่แหละชั้นเตือนน้องละตีเพิ่นก็มาอาบอยู่น้องนะอ<ด>๋อบนเห็ดทานพี่เบ้อแม่คือเพิ่นไปจอบทานจอมยังก็ไปอาบเลยโดยแต่ก้อนอะคืออันบ่หู้นะวัาด,ดิน ดินแถวอันว่ามันมีน้ำหรือบ่มีะนะโดยถ้าดิยางงบผู้ใหญ่ให้มาติกินสิบหกล้านกีบนะโดยโดยเด็กะพอซื้ออยู่ใช้กระซื้อเลยเพราะว่าดีใจแห้งช่วงนั้นนะเมนเมนหาบ่เคยด้เหาบ่เคยบ่เคยได้่าสีซะข่าวไปคอ,อน้ำเพิ่นนะนะแต่ที่ก็บ่มีพี่น้องเลยนี่จะบ่มีน้ำกะซื้อเอาก็ได้ข้างหน้าเนานะกับบ่หู้ว่าชิมน,น,น้ำประปาเขามาฮะนะโดย ที่ีี่อยู่ดอกบานเมืองเฮ้ามันก็นเริ่มอะไรเนาะแม่แต่ว่าบอนที่เฮ้าอยู่หะมันกับเป็นอันอ่าเป็นไก่ซอนเนาะเป็นเมืองเอกของแขวงสวรรค์อยู่นะแต่ว่ามันจะอยู่นอกออกมาโดยว่ากันกะแบบเพิ่นเลยนาะสารบอลเ่าเลยกับเพิ่นเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวคอยไปขันโฆษณาก็นเด้อแป๊บหนึ่งพี่น้องเลย เขากะสิเกี่ยวยากเลยนิยนึงพี่น้องเลยขั้นว่าเขาที่ว่าเกี่ยวง่ายกะสิสบายกานี้อยู่นะอันนี้ก็เป็นเขาวานเลยปกติกะสิเกี่ยวประมาณสามมือนี่ก็แลแล้วๆเนาะแต่ว่าอันนี้อ่าเกี่ยวหามือนี่แล้วพี่น้องเลยแต่ก็ยังบ่แล้วอยู่เนาะก็คือสิใส่เวลาโดนเติมหลายมือเติบอยู่พี่น้องเลย แังใดกอยาเฝ้าเบื่อกันเด้อพนะี่น้องสิได้มากเกี่ยวเขาให้เบิงแังใดกะโคกำลังใจคือเก่าพี่นะ้องเลยอ่าสวยกดไลค์กดแชร์ให้และก็เบิงโฆษณาให้น้ำนี้เด้อพนะี่น้อง ตอนนี้ก็แดดฮอนหฮอนแฮ้งที่ว่าแดดก้ายแห้งตอนยามเที่ยงอ่าทั้งเอซีเพิ่นกระทามมาอยู่ได้เพิ่นว่าอันใส่ข่าวตั้มเพิ่นว่านะโดยคืออยู่บ้านเฮานั่นถ้าเป็นข่าตั้มหันข่าเหนียวหันมีอยู่หันะ แต่วเนวพันเขาเจ้าหันจะบ่บมีเขาตาั้พี่น้องเล<ด>ยจะมีเตเนวเขาสูงสูงหันปกติกอ่ากรบโบคอยล้มบันไดดอกแต่ว่าปีนี้บุหูเป็นยังเขาง,งามบอก <c oughs> บุญวัสน,นาของเบามีวัสนาพอี่เขาล้มพี่น้องเลยบุญวัสนาพีามม่นองง้นนนองเลยปกติที่ว่าคนไปใส่เนาะนาของคนอื่นนะพี่น้องกับบริล้มแบบซีดอก บุญวัสนาของเฮาเนาะมาพ่อข่าล่มก็ได้เก็ดจังไดพี่น้องเอ้ยมันเป็นแหละกะจำใจแะ้วเกี่ยวเอาเนาะโดยหัวด <c ười> ี่เฮาก๋าเนียวพันเดียวกันยู่ัะนะแต่ว่ามูใส่ผัดบุลุคือคงเฮานะขาหมูผัดงามองเฮาผัดอันสูงโพดผัดล่มซ้ำคืออยู่ทาง ทางกลางค่นนะอ่าทางกลางหันมันมีตมเนาะมันมีน้ำค่ะน,นะโดยเน่าเด้โดยเน่าทางกลางนะเน่าหลวกเสียเอาบ่ได้เลยแบบแบบมันปกกันเลยอย่างสินะคือเอาเลี้ยวไปนะ่ะสิเห็นยุ่หมาเขาแบบที่เอาไปเกี่ยวหลวก็ะเห็นแบบเขาเน่าปกกันไปเลย ทำสิเจ็บเอวน้องมาแรงเนาะอีสองซัมเมอพี่น้องเลยพอกันไปอัดเพลงโดยเมนพาสารพ่แล้วไปเนี่ยเวลาไปคราวหนึ่งใกล้แล้วเด้อพี่น้องเลยเวลา<ส>ใกล้มาแล้วเนาะส,สิได้ฟังเลยพี่นอ้นองเด้อใกล้สิได้ฟังแล้ว รอติดตามทางนี้ยังรอคอย <laughs> รอคอยอ่าถ่าเพิ่นมิกเสียงบาเพิ่นเอิญมายังกเกาะเฮ็ดเสียงดนตรีเนาะนทำยิ้มเลยดโดยตอนนี้กะเสียงดนตรีกับมาแล้วพยังเลยมีแต่ว่าไปห้องแล้วก็ส่งให้เพิ่นมิกไห้ก็คือเกาอะไรเนาะโดยแล้วก็่ายทํำเอ็มบีเพลง <laughs> เก็ยังบูฮู้สถานที่พี่น้องเลยว่าสิไปถ่ายอยู่สายโนบรรยากาศจังสิงามท่านพี่น้องฮู้กะคอมเมนต์มาบอกในเด้อพี่น้องน่ยาเอกมีพร่อมอยู่บ่ฮะเอกมีพ่อมอยู่บ่ถทมไผถามเจ้าอ้าเม่นฝอยจะบ่อเป็นอยู่บ่นาะเอกมีคืออยู่บ่เนาะยันโบคือเนะ เอ้าลองพี Workers, ่น้องเบิ่งนําพี่น้องเนาะแสดงนํากันบ่หรือว่าจังได๋ฮะแม่นแสิคืออีบ่พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์มาด้ให้พี่น้องคอมเมนต์มาก่อนเนาะว่าคืออีบ่เนาะคันว่าคือสารพรกสิอ่าแสดงเป็นนางเอก FB ให้บ่พมีเนาะันว่าบ่คือกจงสิได้หานางเอกใหม่พี่น้องเอยตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้อ่าตกแว่าสิ แสดงเองหรือว่าจังไดฮะนะแม่ยังบทันในลมกันยังแสดงบกคือซื้อเพลงจังไดเก่ะไอหมักจุ่มหอยไอ้มักจุ่มหอยโดย ไอ้ไอ้ไอ้มักห้อยจูบไอ้มักห้อยจูบลืมหมดชื่อไลืมหมดชื่อไเมาแดดเมาแดดลืมหมดชเมาแดดพี่น้องเอ้ยไอ้มักห้อยจูบเนาะแมนโดยผลงานเพลงใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยไอ้มักห้อยจูบเด็กกันยังมีหลายผลงานเพลงอยู่ซี่นงกับมักอยู่วะฮะพี่จริงกับมักอยู่ว่จูบปอยครบ่แเมน มักยู <laughs> <c oughs> เอามาต้มมาแกงได้มืดเนาะนนตกไปงมหอยโดยไปปะพี่น้องล้วได้นีนเดี๋ยวควับกล้องก่อนเนาะ บรรยากาศมือนี้ก็่จะเป็นฟีอ้อ้าๆแต่ว่ามือนี้บงเาบงเาบงเงาว่ามีหมีูม่ลมโดยเมนม่อวานนี้งอกหน้างอกหลังบ่พอดีเหละครับเกี๊ยวไปพุ่นเนะาะสารพรโดยเกี่ยวไปพุ่นเลยแมนอยู่หน้าธงนี่สีบูมีม่ผมไมมสีน้องเลยบูมี่มไม้เลยเนาะขันว่าห้อนกับมีแต่กระท่อมปลายหน้า กระท่อมมุ่งฟ่างอ่ะบ่งี้อนบ่มุงสังกะศีมุงสังกะี พรเข่าด้วยผลลัพสีได้จักพรบอกโดยบอกพมีแล้วสีได้หน,<บ>น่อยเกี่ยวซ่าเดี๋ยวมือแรงสิกวดเบ่งผนงานผลนะเจ้าก่อนพี่นอ้องแม่สาลัมพรสีนับแข่งในใจคือเก่าพี่นอ้องเ้ยแข่งบ่าวบอก โดยมาเด้อโดยเมื่อกี uh <sh <sh ่ยวเขาสวยเด้องามอยู่บอเขาก็ก็เอาเสื้อละห่วงสองห่วงโดยกันว่าก็หลยผัดอัน สลรับหนาจะรับลังอยู่จะเสียดยังไง <laughs> จะเลยวะเอาเสื้อละห่วงสองห่วงนี่แหละวะคอยเกี่ยวไปไไปกติก็คือเห็นน่ะเลยอันสามมือก็แล้วนะโดยแต่อันนี้มาสี่หามือนี่แล้วยังบวกล้ะแดดซำเนาะเจ้าเกี่ยว,แ,ว,แ,วลแล้วละบอโดย พี่น้องเพิ่นมาซองเบิง่งพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขาเป็นนาได้เ <c oughs> พิ่นว่าตากแดดนากันเด้อพี่น้องเพิ่นว่าตากอยู่ได้นำอยู่ได้สารพอลอ้ยโดยเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ตากมาชุ่มห้าอยู่โอ๋อโดยขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะแล้วก็ขอบใจสุดๆกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นส่งเขามามดดมโดยการคอยเห็ดไปนี่นแหละ เมื่อวานจักจักสอบสารพอนจนทำจนเมื่อได้เมืม่อวานนี่จะไลยบัสารพอนฮะอันนี้นี่ฮะจักสอบหวานนี่นะข้าววานนี่บอเน่ยข้าววานนะหนึ่งกระสอบแต่ว่าแต่ละปีหั่นกะ ขันดำเอากับสิบโบฮอดฮนะอันนี้คือเฮาวานหนึ่งกระสอบเหมือนนี่นะโดยโดยคือปีแล้วนี่เฮาดำเอากับได้อยูสามสิบกระสอบแต่ว่าปีนี้โบโห้สิไดเท่าไรเห็นนั่นเอฟซีผนกะคอมเมนต์มาอยู่ได้เผ่นกะว่าอันโดยสารพรลคือเหตุหน้าลายแท้ปีหนึ่งได้จกกระสอบเหมืนโดยโดย,โดยคือว่าแต่ละปีมันกะบโคือกันเนาะ ปีได้หน่อยได้ไล้สินะคือปีได้ล้ดิแค่สอบคั้นปีได้ล้กับประมาณสองรอยกว่าสอบโอ้คือหอดบสามร้อยอ่าสามร้อยบอหนาจะบหอดสองร้อยกว่าโดยสองร้อยกวย่าแบบเวลาเขาเก็บเกี่ยวแล้วเห็นผลงานของตัวเองค่ะนะ กะคิดเป็นตะย่านอยู่ด้เต็มเหล่าสิเห็ดแบบเผาเห็ดลายฮะนะกะย้อมท่ะว่าเห็ดลายฮะนะกะคิดเป็นตะย่านอยู่เผากะคิดว่าเออคือเหง่องเผาแท่ห่นะโดยกะภูมิใจอยู่กะดีใจอยู่ฮะนะงามได้มาได้ผลกะทานว่าปีมันงามเนี่ยกะได้ลายทานว่าปีโบงงามปันไดกะโบได้ซำเกาฮะนะมันกะว่าโบได้ เป็นนปีเนาะโดยอาชีบเฮาเนาะแมนกานเขางามเนยได้เข่าลายเนยกะดีใจพี่น้องเลยพอได้กินพอได้ให้พี่ให้น้องนะโดยแต่ละปีกะเอาเก็บไว้กินจนหอดฤดูฝนฤดูแล้งขนาดน้องเขาเพราะว่าเฮากินทุกมื้อฮะนะโดยเบิดเขาเกาแล้วก็จังกินเข่าไม่แล้วก็ให้พี่น้องน้าพี่น้องคนมาเยี่ยมยาม่ะนะ แล้วก็ปีใดแบบสีลงแบบหน้าอีกค่นะเขากบพอได้ขายแบบซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันนะโดยดยจะหมุนเวียนไปมาเห็ดหลายๆอย่างนี่แหละตื่มกันหลักๆกก็คือเห็ดหน้านี่แหละพี่นเอยเบิ่งก็คือแบบอันเห็ดหน้าอยู่บ่ คืออยู่ก็คืออยู่กับโบผู้ได้ว่าเป็นโดยเมีนหลายๆคนที่ว่าเพิ่นเห็นเฮาอยู่อ่าบนอื่นเนาะเมีนพี่น้องที่ว่าเพิ่นเห็นเฮาอยู่บนอื่นเพิ่นก็ว่าเมีนอยู่บ่เห็ดไห้เห็ดหน้านะบ่ค้งสิเฮ็ดเรียกเป็นพ่นเ่าพี่น้องเ้ยโอ้ยหมดหนึ่กระสูนอยู่เด้อหมดแล้วสารพรหมดแล้วโอ้ดีใจเด้วอามีแห้งเลยพี่น้องเลย bột nói một, bột nói một cái đi chơi leo. ha, giờ <laughs> chị ao việc <laughs> thăng đấy em chị <laughs> nong ấy โอเคพี่น้องเอ้ก็น,นี่กะแดดบดแล้วเนาะมีแหง้งเด้เป็นจังไดโน่ทางนะ <c oughs> <c oughs> โดยพี่น้องโอเคไวๆพี่น้องยังไวอยู่เนาะยังไวยังสู่อยู่เด้อพี่น้องโดยสูดเสมอเิ่นราสู่เสมอพี่น้องเอ้เมนี้ก็ดีใจเนาะที่ว่า่นมาเกี่ยวเขาวสวยสามว่ามาให้กำลังใจพี่น้องเอ้โดยเกี่ยวเขาลมสวยกันมาสวยอ่อ้าวเมย์่นก็มาแล้วเนาะสบายดีเด้อเมย์เด้อ โดยสิจบคลิปแล้วแหละเลย,เยโดยอาจารย์ได้คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้คือเกาเ่าในเด้อพี่น้องเอ๋แล้วกับเบิ่งโฆษณาให้น้ำเนาะสำหรับคลิปนี้เราสองคนแล้วก็สามคนทางอีเม่เนาะลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ๋สบายดีสบายดี